ศิลปินชื่อดัง Tlong บินลัดฟ้ามาประเทศไทยเพื่อเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของแบรนด์กาแฟคุณแม่ โดยเข้าพบ CEO แม่นกน้อย พิชัยรัตนโชจินดา ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่น พร้อมประกาศความร่วมมือครั้งใหญ่เพื่อขยายแบรนด์สู่ตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะในประเทศเวียดนามและลาว โดยใช้ภาพลักษณ์ของ Tlong ที่มีฐานแฟนคลับจำนวนมาก เป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรม นอกจากนี้ Tlong ยังเตรียมเซอร์ไพรส์แฟนชาวไทยด้วยการผุดโปรเจกต์พิเศษ แต่งเพลงใหม่เพื่อเป็นการขอบคุณการต้อนรับที่อบอุ่น
รอวันนี้มานานดีใจที่ลูกมาหานะ เพราะว่าลูกสัญญาแล้วว่าลูกจะมาหาทุกเดือน ก็ดีใจก็น้องก็เตรียมสินค้าที่จะเปิดตัวของน้องประมาณกลางเดือนนี้ มากลางเดือนนี้เดี๋ยวน้องก็จะมาอีกทีนึงก็จะเปิดตัวสินค้าก็คือกาแฟคุณแม่
อ่า
กาแฟคุณแม่ Tlong
อ่า
ก็ตั้งแต่แรกที่รู้จักเลยเราเป็น FC เขาพอเป็น FC ก็ทักคุยกันไปกันมาเลยสนิทสนมกลายเป็นแม่พ่อแม่ลูกไปเลย
อืม
เรียกให้มาตอนไหนก็มาทั้งที่ติดละครติดคอนเสิร์ตยังไง ก็ต้องยอมมาสละมาเพื่อเราก็ดีใจเราเอ็นดูเขาแล้วเขาก็รักเรามาก เราบอกให้ทำอะไร ตามเราหมดทุกอย่างเลย จะไม่มีข้อแม้ไม่มีอะไรสักอย่างเลย คือว่าเราเป็นพ่อแม่ของเขาที่ไทย
อ่า
ได้ FC ของคุณแม่ก็มาเป็น FC น้อง FC น้องก็มาเป็น FC คุณแม่
อ่า
ใช่ค่ะน้องบอกว่าน้องอยากมาไทยเราก็เลยเตรียมพร้อมที่จะจ่ายค่าเครื่องบินนู่นนี่นั่นมาให้แต่น้องไม่คิดอะไรสักบาทเลย ไม่เอาเงินสักบาทเลยมาแล้วเราก็พากินพาเที่ยวชอบกินส้มตำเขาก็ประทับใจภูมิใจที่ประทับใจที่เรา
อ่า
ดูแลอย่างดี แต่ก็ไม่ได้เรียกร้องเอาเงินสักบาท
อ่า
ค่าทัวร์ก็ไม่ได้คิดเลยเหรอ
ไม่คิดสักบาทเลย มีแต่ยินดีที่จะให้
มาด้วยใจลุน
มาด้วยใจ
อ่า
คบกันด้วยใจไม่เอาเงินสักบาทเลย แต่แม่ก็อยากให้
แน่นอนวันนี้พอน้องมาติดตลาดในไทย เห็นบอกว่ากาแฟตัวนี้ก็เตรียมส่งออกไปประเทศเวียดนามด้วย
ใช่ค่ะประเทศเวียดนามกับประเทศลาวใช่เยอะเลย ส่วนใหญ่น้องลาวเยอะมาก FC น้องกระแสตอบรับดีมากเลย คือทุกคนรอ
อืม
ทุกคนรอแล้วก็ บอกว่า อยากให้น้องเปิดคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ที่ไทยอย่างนี้ด้วย ก็คงต้องทำเพราะ FC เรียกร้องมาเยอะมาก คงจะเปิดขายบัตรแต่ไม่แพงหรอก <laughs> เกินเกินอยู่ค่ะเกินเกินอยู่
<laughs>
เพราะในกลุ่มของ FC กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเคเขาก็อยากฟังเพลงของเขาในเวอร์ชันไทย กันเยอะมาก
อ่า
อย่างนี้คุณแม่ก็ต้องเตรียมหาคนที่แต่งเพลงไทยที่เป็นเวอร์ชันของเขาด้วย
เตรียมไว้แล้วค่ะ เตรียมไว้แล้ว
อ๋
อ่า
อ่า
อ
แสดงว่าโปรเจกต์นี้เกิดแน่นอน
ใช่
อ่า
ในเร็วๆนี้ไหมคะ
ใช่เร็วๆนี้โอ้ FC รอเยอะ <laughs> ถ้าทิ้งช่วงนั้นไม่ได้
Nay anh đến Thái Lan thì anh cảm nhận như nào?
À, สวัสดีครับ Thailand. Điều đầu tiên thì khi Long đặt chân đến Thái Lan thì đất nước Thái Lan là một đất nước rất là đẹp và rất là con người ở đây rất là hòa đồng và vui vẻ. Điều đầu tiên Tlong cảm nhận được là sự hạnh phúc khi Tlong đặt chân đến Thái Lan.
โอเคไป
อืมตอนแรกที่เขา anh nói lại lần nữa em nói chậm, nói từ từ.
Yeah, ok. Lần đầu tiên Tlong đến Thái Lan thì Tlong cảm thấy là Thái Lan là một đất nước rất là đẹp và con người ở đây cũng rất là vui vẻ.
Thì
Đó, nên là điều đầu tiên Tlong cảm nhận được là sự hạnh phúc và sự vui vẻ khi đặt chân đến Thái Lan.
thì ที่มาเมืองไทยนี่เขาเห็นเมืองไทยนี่สวยมากอะ แล้ว <coughs> คนนี่ก็ มานี่เขาก็เห็นความสนุกดีอะ
Trước mắt thì việc đầu tiên Tlong đặt chân đến Thái Lan là để thăm người mẹ của mình. Người mẹ đã đỡ đầu cho Tlong và cũng chưa có dự án gì, tất cả thì cũng sẽ qua hỏi ý kiến của mẹ trước. Và mục đích của chuyến đi lần này là sang thăm mẹ và cũng có một xíu dự kiến sẽ nói chuyện riêng với mẹ sau.
ครั้งนี้มา เขา มาหาแม่อย่างเดียวอะโปรเจกต์นี่อะไรก็ต้องถามคุณแม่ของเขาอะ
อ่า
ครับ
โอเคโปรเจกต์เนี้ยคือตั้งใจมาหาคุณแม่ด้วยแล้วก็คือโปรเจกต์เนี้ยก็คือเดี๋ยวมาถึงก็คือถามรายละเอียด ถามคุณแม่อีกทีนึงว่าโปรเจกต์นี้จะเป็นยังไงต่อ เซอร์ไพรส์ไหมที่คุณแม่ทำแบรนด์โปรเจกต์นี้ให้
Thì
เซอร์ไพรส์ไหมที่คุณแม่เปิดแบรนด์ค่ะ Coffee Tlong ให้
anh
เซอร์ไพรส์ไหม
You surprise you surprise
You surprise แบรนด์
กาแฟ
Coffee Tlong
Ồ.
เซอร์ไพรส์
ดีใจไหมถามเขาดีใจไหม
ดีใจไหมดีใจไหมที่แม่ทำแบรนด์นี้ให้
Anh có cảm thấy tốt khi mẹ anh mở cho anh cái hãng cà phê này không?
Tlong cảm thấy rất là hạnh phúc và rất là biết ơn mẹ đã giúp Tlong mở cho Tlong một thương hiệu mới, cà phê Tlong.
อ่า
อ่า
Thai Mom.
อ่า
<laughs>
เขาบอกว่าขอบคุณมากคุณแม่
อ่า
ก็เปิดที่แบรนด์กาแฟนี้ให้เขาอะ
ขอบคุณมากที่คุณแม่เปิดแบรนด์กาแฟนี้ให้เขาโอเค
Nếu thì Tlong sẽ bán cà phê của Tlong ở trên trang mạng xã hội, ví dụ như là TikTok, và Tlong sẽ livestream và sẽ giới thiệu sản phẩm của Tlong và mẹ ở đây đến những fan hâm mộ và lan tỏa với tất cả mọi người.
เขา เดี๋ยวเขาก็ ขายกาแฟนี้ที่ TikTok แล้วก็ Facebook ของเขาอ่ะ
Cái điều đó thì Tlong cảm thấy rất là tuyệt vời, nên là nếu mà có một cái mini show ở Thái Lan thì còn gì bằng nữa, nên là Tlong sẽ sẵn sàng.
เขาพร้อมแล้วครับ
โอเค
สั่นสั่นมาก
โอเค พร้อมแล้วครับ เดี๋ยว
Thì hiện tại thì Tlong cũng đang rất là cố dịch sang tiếng Thái, nhưng mà Tlong dịch sang tiếng Thái thì cái nghĩa nó không có hoàn toàn khớp vào được với cái giai điệu của bài hát, nên là mọi người sẽ <laughs> nghe bằng tiếng Việt, thông cảm giúp Tlong nhé.
ตอนนี้อ่ะแปลออกเพลงของเขาอะแปลออกภาษาไทยยังไม่ได้อะ
ไม่ได้แปลยังไม่ได้
ครับ
อ๋อ คือตอนนี้ยังไม่ได้แปลเพลงเป็นภาษาไทย
เออ
ครับ
อืม
แต่ถ้ามีโอกาสก็อาจจะแปลเป็นภาษาไทยตามที่แม่บอกไว้เนาะ
ต้องทำต้องท ใช่
ว่าอาจจะมีเวอร์ชั่นนี้แน่นอน
ใช่
Và sau đây là ca khúc Rượu mừng hóa người dưng. Tlong xin được trình bày ạ. Nếu lấy biệt ly anh tiên người đi xa mờ, anh biết đến bây giờ đôi ta chẳng là gì của nhau, yêu dấu thôi đành ngậm ngùi vui trốn theo niềm đau. Anh phải ôm vào lòng tất cả tháng ngày qua tình em dối trá, trả cho anh rượu mừng để chúng ta là người xưa. Phải cho chúng ta đừng cho nhau lời thề nguyện thắm sau, có lẽ bây giờ lòng này chẳng đau như vậy đâu. Thuyền hoa đã rời xa bên vắng, tình càng thương lòng càng cay đắng, thân ta đã từng có sau này thành người xưa.
นี่
เออ Cảm ơn cảm ơn cảm ơn.
คุณแม่ขาแน่นอนว่า
กาแฟของคุณแม่ก็เน้นๆก็สุขภาพ
ค่ะ
สุขภาพต้องมาก่อนเพราะเราก็โอ้โหโรคประจำตัวเยอะ
ค่ะ
ก็สุขภาพสามารถทานได้ อร่อยทานง่าย
แล้ววันนี้เราเห็นกลุ่มคนรักสุขภาพเนี่ยเขามาซื้อกาแฟแบรนด์กาแฟคุณแม่เยอะมากไม่รู้สึกไงบ้างที่เขาแบบสุขภาพดีจากแบรนด์สินค้าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีใจค่ะดีใจเพราะว่าโอ้โหเปิดทำแบรนด์มา4 ปียอดขาย30กว่าล้านห่อ ดีใจมากๆเลยฮะยอดขายขายดีมากลงของทุกวันหมดทุกวัน
เรียกได้เลยว่าเป็นการจ้างศิลปินคนแรกของแบรนด์
ถามว่าจ้างไหมก็อยากจ่ายเงินเขานะแต่เขาไม่เอาเงินไง
อ่า
อืม
ก็ถือว่าขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์คนแรก
อืม ใช่
ให้กับแบรนด์กาแฟคุณแม่
อืม ใช่กาแฟคุณแม่ Tlong เวียดนามเพราะว่าที่ประเทศเขาก็ชอบทานกาแฟอยู่แล้ว เวียดนาม
อ๋อค่ะ
TikTok Shop ครอบครัวสุขสันต์เลยลูกขึ้น search เลยว่ากาแฟคุณแม่ขึ้นเลยนะ TikTok
เดี๋ยวก็จะมีราคาโปรไหมคะแม่
มีลูกมีอยู่แล้ว
Chỉ vào đấy. Kotaka
กดตะกร้า
Kotaka
กาแฟทีลอง
Coffee ทีลอง
cà phê Tí Long.
sale sale
กาแฟทีลองตะกร้าปักตะกร้า
buy sale buy sale
ปักตะกร้า
ปักตะกา
Pạc Taka
ปักตะกร้า
Pataka,
Pạc Taka.
cà phê Tlong Pataka.
เออ
Ừ.
โอเคโอเคโอเคเยอะ
Đấy anh làm một đoạn video ngắn đấy để cho nó quay.
À,
Cà phê Tí Long Pạc Taka.
ok.
Cà phê Tlong, Pataka.
อ่า
ฝากกาแฟของ Tlong ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้รับตัวแทนในไทยนะ เพราะว่าส่งเวียดนามกับลาว น่าจะผลิตไม่ทัน
ค่ะ
ก็ฝากด้วย ถ้าใครอยากได้ก็คือช่องครอบครัวสุขสันต์ของคุณแม่ search ไปใน TikTok ก็เจอเลยว่ากาแฟคุณแม่ ก็จะเจอเลย
ก็สามารถหาซื้อได้เลย
สามารถกดสั่งได้ มีโปรเรื่อยๆ
Meta8News ครบสดทุกข่าว